ดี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 ซอยเมดดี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 ซอยเมดดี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 ซอยเมดดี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 
นั่นไง
ท่านนี่นะนางงาม
เฮ้ย จะดีเหรอ
ผมเหรอ
แล้วแล้วแล้วป้าจะได้ออกทีวีไหมล่ะ
ชีวิตฉันนั้นสวยใสไม่ว่าใครต่อใครก็มาถามวิธี ก็เพราะเธอซอยเมดนะสิเปลี่ยนทั้งชีวิตจากดินให้เป็นดาวจากสาวบ้านนอกคอกนาเสกโชคชะตาให้กลายเป็นนางงามผลผลิตกำไรล้นหลามทั้งนาทั้งฟาร์มไรสวนงามทันใจ ปุ๋ยนางงามปลูกอะไรก็ตามนั้นให้ผลงอกงามกำไรเฟื่องฟู ปุ๋ยซอยเมดแม้มันช่างเลิศหรูออกผลเชิดชูรวยได้ดั่งใจ ปุ๋ยนางงามมันช่างเลิศเลอฉันเลยอยากบอกเธอเพื่อเธอจะเปลี่ยนใจ ปุ๋ยซอยเมดผลผลิตสดใสเพิ่มพูนกำไรคุณภาพดีดี ดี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 ซอยเมดดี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 ซอยเมดดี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 ซอยเมดดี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  ชีวิตเริ่มสุขสบายปลูกอะไรก็ขายได้เพราะอะไรก็ขายดี ต้นอ้อยดูสิมันอ้วนพีหัวมันใหญ่จังสิข้าวโพดงามเต็มตา ข้าวแตกก็เหลืองอารามต้นกล้ายังงอกงามกำไรเต็มพสุธา ปุ๋ยนางงามใช่งามแค่หน้าคุณภาพเลอค่าเราโกอินเตอร์ ปุ๋ยนางงามปลูกอะไรก็ตามนั้นให้ผลงอกงามกำไรเฟื่องฟู ปุ๋ยซอยเมดแม้มันช่างเลิศหรูออกผลเชิดชูรวยได้ดั่งใจ ปุ๋ยนางงามมันช่างเลิศเลอฉันเลยอยากบอกเธอเพื่อเธอจะเปลี่ยนใจ ปุ๋ยซอยเมดผลผลิตสดใสเพิ่มพูนกำไรคุณภาพดีดี
และผู้ได้รับรางวัลความงามได้แก่ น้องสาวนางงามข้าวแต่กองามน้าชามนางงามอ้อยหวานน้ำตาลมากลุงนาคนางงามมันพันใหญ่ยักษ์ป้านงลักษ์นางงามข้าวโพดโจดจันว่างามไปทั่วทั้งบางและทั้งหมดนี้คือผลผลิตจากปุ๋ยซอยเมตคุณภาพเหนือชั้นถึงขั้นส่งประเทศนอกอะพี่น้องเอ้ย
ปุ๋ยนางงามปลูกอะไรก็ตามนั้นให้ผลงอกงามกำไรเฟื่องฟู ปุ๋ยซอยล์เมตแม้มันช่างเลิศหรูออกผลเชิดชูรวยได้ดั่งใจ ปุ๋ยนางงามมันช่างเลิศเลอฉันเลยอยากบอกเธอเพื่อเธอจะเปลี่ยนใจ ปุ๋ยซอยล์เมตผลผลิตสดใสเพิ่มพูนกำไรคุณภาพดีดี